สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ เดี๋ยวแบบไหนมาฟังกัน คุณแพ้แล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นเลย ยังไม่ลงมือทำเลยแพ้แล้ว เจอบ่อยมากเลย คนที่เข้ามาถาม คนที่เข้ามาถามเรานะคะ แม้แต่เขายังไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยค่ะ เขาพูดคำนี้ออกมาแล้ว อ้าว ก่อนจะพูด <laughs> ไปดูบรรยากาศข้างนอกก่อน หนาวไหมคะ <laughs> อ่าหนาวไหมคะ หิมะถึงหัวเข่าหนาวไหมคะ ต้องทนได้ จริงๆมันไม่ได้หนาวหรอกข้างในบ้าน ข้างนอกมันหนาวแต่เราไม่ได้ไปนอนนอกบ้านนะคะ หลายๆคนนะคะ อ่า พูดคือทุกเรื่องเลย สิ่งเนี้ยทุกเรื่องเลยที่จะมาพูดวันนี้เรื่อง อาจจะเข้าไปหาแฟนในเว็บหาคู่เรื่องเงินเรื่องงานเรื่อง อ่า ตัวเองจะต้องเปลี่ยนสถานที่ ไปอยู่ที่โน่นที่นี่ กลัวการปรับตัวอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ เข้าเว็บหาคู่ไปหาแฟนจริงๆเลยแค่คิดเนี่ย ความกลัวนั้นมันก็เข้ามาแล้ว แค่ อ้าว ส่งโปรไฟล์ไปเลือกเจ้าชายกันเนี่ย ยังไม่ทันได้ส่งเลย ข้อความกันมารัวๆเลย คู่แข่งเยอะไหมคะ มีคนส่งเยอะไหมคะ คนสวยๆเยอะมากเลย เขาจะเลือกหนูไหมคะ หนูจะได้ไหมคะ เออ อย่างนี้แล้วเขาจะเลือกเราเหรอคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้แสดงว่าคุณแพ้แล้ว เขา เขาไม่เลือกคุณแน่นอน ความรู้สึกคุณไม่ได้ พลังงานคุณไม่ดี คุณกลัวตั้งแต่คุณยังไม่เริ่มเลย ทำไมอ่ะ รันสอนคุณมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วอ่ะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีพลังงานดี เราจะรู้สึกมั่นใจแล้วเราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น มันมีแค่สองอย่างค่ะ ถึงเราพลังงานดีแล้วแต่เขาไม่เลือกเรา เขาไม่ชอบเรา ทำไมเราต้องเฟลอ่ะ เขาไม่ชอบเรา เราก็บอก ตัวเองว่า อ๋อ แสดงว่า คนนี้ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่ใช่ของเรา คำตอบนี้ค่ะ ทำให้คุณเดินต่อได้สบายเลย คุณไม่ต้องมานั่งคิดว่า โอ้ย ฉันไม่ดีตรงไหนก็ต้องไม่เลือก เออ ฉันไม่สวยตรงไหน เออ ฉันคง ฉันคงจะไม่มีวาสนา ฉันอย่างง้นอย่างนี้ อันนี้มานั่งตีอกชกตัว คือมานั่งลดค่าตัวเอง อย่าคิดแบบนี้ค่ะ ไม่เอา คิดแบบนี้ไม่ได้ ใครที่อยู่ในกลุ่มปิดนะคะ ใครที่กำลังจะไปสมัครงาน ใครที่จะเข้าไปทำอะไรใหม่ๆ เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง สิ่งที่ควรทำไม่ใช่กลัวค่ะ สิ่งที่ควรทำก็คือ ทุกอย่าง ฉันมั่นใจ ฉันโชคดี เขาต้องเลือกฉัน เข้าไปในเว็บไซต์แล้วฉันต้องเจอคนที่ใช่ที่คู่ควร นี่สิ่งที่ควรจะคิด ควรจะรู้สึก ควรจะพูด ไม่ใช่ส่งคลื่นพลังงานลบออกไปก่อนแล้ว แบบนี้ผลลัพธ์เป็นไงคะ รู้ยัง ผลลัพธ์เป็นไง ผลลัพธ์เป็นยังไงก็รู้อยู่แล้ว เราส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไป สิ่งนั้นจะตีกลับมา ส่งคลื่นพลังงานแย่ใช่ไหมรู้สึกไม่ดีใช่ไหมเวลาเราเข้าไปในเว็บหาคู่เราก็จะเจอคนไม่ดี คลื่นไม่ดีไอ้พวกไม่ดีทั้งหลาย มันสะท้อนกลับมาเหมือนกระจกนั่นแหละ เหมือนกระจก เราไปยืนหน้ากระจกเราเห็นอะไรเราจะได้สิ่งนั้นแหละ เราส่งพลังงานไหนออกไปรู้สึกแบบไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา กลัวอะไรคะ กลัวอะไรไม่จำเป็นต้องกลัวบางคนสวยมากเลยแต่ก็มีหลายคนนะคะที่เข้ามา แม้แต่เขาคิดว่าตัวเองเขาตัวเขาไม่สวยนะ แต่เขาไม่ได้มีคำนี้หลุดออกมาจากปากนะว่า เขาจะเลือกหนูเหรอ เขาจะชอบหนูไหม คู่แข่งเยอะ กี่คน มีคนสวยๆเยอะไหม เวลาเรารู้สึกแบบนี้คุณรู้สึกไหมรันมองลึกเข้าไปข้างในใจของคุณหรือข้างในจิตในความรู้สึกของคุณได้เลยว่า คุณไม่มีความมั่นใจคุณไม่คิดว่าคุณจะโชคดี ถ้าคนคิดว่าตัวเองโชคดีก็จะไม่มีคำนี้หลุดออกมาจากปากน้องนัท Infinity นะคะอ่าน้องนัทก็ได้สามีมาจากการที่รันเอาแนะนำในกลุ่มนี้นะคะในกลุ่มเดียวกันเลยที่ทุกคนอยู่เนี่ย น้องนัทก็อยู่ในกลุ่มนั้น ตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วนู่นนะตั้งแต่เริ่มทำเลยนะ แล้วน้องนัทก็เป็นหนึ่งในที่เจ้าชายเลือกเขาตอนนี้เขาคบกันแต่งงานมาอยู่อเมริกาแล้ว เขามาอยู่อเมริกาแล้ว ตอนที่รันส่ง ส่งเข้าประกวดนะคะคนก็ส่งกันเยอะแยะค่ะแต่เจ้าชายของน้องนัทเลือกน้องนัทคนเดียวค่ะแล้วไม่คุยกับใครเลย และน้องนัทก็ไม่เคยเข้ามาถามพี่รันมีคนส่งเยอะไหมหนูจะได้ไหมเนี่ย เขาไม่ถามแบบนี้ค่ะให้เขาคิดว่าเขาโชคดี ถ้าเจ้าชายเลือกเขาก็คือก็เลือกก็คือโอแสดงว่าเรา เคมีตรงกันแต่ถ้าเขาไม่เลือกความสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือ ขอบคุณนะเดี๋ยวแสดงว่า คนนี้ยังไม่ใช่เจ้าชายของฉันเจ้าชายของฉัน คนที่ใช่ต้องมาแน่นอน แต่คนนี้ไม่ใช่ถ้าเขาไม่เลือกก็คือไม่ใช่อย่ารู้สึกเฟลแต่สิ่งที่ควรทำคือสร้างพลังงานดีฉันโชคดี เขาต้องเลือกฉันฉันโชคดีฉันฉันคู่ควรเนี่ย Hi <laughs> มาละเจ้าชายเจ้าชาย <laughs> อ่า เข้าไปถามตรงนั้นได้นะคะ สาวในกลุ่มนี้นะคะที่เราแนะนำให้ สามสี่คู่แล้วนะที่ที่แต่งงานมาอยู่อเมริกาคนอเมริกานะคนอยู่ประเทศอื่นก็อีกหลายคู่นะ อ่าเพราะฉะนั้นจำไว้ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้คุณมีสิทธิ์ เป็นหนึ่งใน อ่า เป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรอ่ะผู้โชคดี นะผู้โชคดีบางคนส่งแล้วส่งอีกก็ไม่เลือกสักทีอ่ะ ก็อย่าไปก็อย่าไปเสียใจ ก็ให้คิดว่าวันหนึ่งฉันต้องโชคดี ถึงเจ้าชายฉันไม่มาจากทางนี้ก็มาจากทางอื่นก็ได้ มาจากทุกทิศทุกทางฉันเปิดรับหมด ให้รู้สึกแบบนี้ค่ะ เห็นไหมอ่า เดี๋ยวจะมีน้องพิมพ์อีกคนกำลังทำ เค วัน มาอยู่ที่อเมริกา อันนี้ก็ได้แฟนจากในกลุ่มเราเหมือนกัน อเมริกาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า รันอยากจะให้ทุกคนเป็นคนที่มีความรู้สึกโชคดีก่อน ที่จะได้รับความโชคดี คนที่คนที่ได้รับความโชคดีหรือโอกาสอะไรทั้งหลายที่ดีๆในชีวิตนะคะ คนพวกนั้นน่ะ เขามีอะไรที่ไม่เหมือนคุณอยู่อย่างนึง ถ้าคุณแบบไม่เคยโชคดีเลย แล้วก็มีแต่เฟลอะไรก็เฟล คิดอะไรก็เฟล แสดงว่า คุณยังไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนโชคดีจริงๆ อยากอยู่อเมริกาจังเลย อ่า อยากอยู่อเมริกาหาหนุ่มอเมริกาค่ะ ถ้าอยากมาอยู่อเมริกาต้องเข้าไปคุยเจาะจงเป้าหมายคืออเมริกาเท่านั้น <laughs> อย่าไปคุยกับหนุ่มอื่น อย่าไปคุยกับหนุ่มประเทศอื่น เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้อง อ่าเขาเรียกอะไรเสียเวลาสเปะสปะ เจาะจงเลยค่ะ ชอบประเทศไหน ชอบอเมริกาก็ไปคุยกับหนุ่มอเมริกาอย่างเดียวนะคะ กลุ่มของครูส่วนใหญ่จะได้เจ้าชายอเมริกากันหลายคนเลยค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อเมริกา เพราะหนุ่มอเมริกามันเยอะกว่าประเทศอื่นๆ ประเทศเขาใหญ่ใช่ไหม ใช่ พี่พี่ต่อยก็ได้หนุ่มอเมริกา แต่พี่ต่อยได้ในเว็บนะคะ อ่า ได้ในเว็บไซต์ ไทยคิวปิดที่รันสมัครให้นะ อ่า ทุกคน เห็นไหมคะ ถึงไม่ได้มาจากทางในกลุ่มก็ได้มาจากเว็บค่ะ นี่แหละค่ะ ให้รู้สึกโชคดีก่อน ต่อไปนี้ห้ามมาห้ามเข้ามาถามนะว่า คนส่งเยอะไหมคู่แข่งเยอะไหม คนสวยเยอะจังเขาจะเลือกเราไหม อ่า ความสุขแบบนี้แพ้แล้ว แพ้แล้วตั้งแต่ยังไม่ส่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ใช่ไหมมันก็บอกไม่ถูกไง ที่เขาเข้ามาก็บอกชอบอยากหาแฟนรวยค่ะ หาที่ไหนคะ มันก็มึนตึ๊บเลยมาอีกแล้ว หาแฟนรวยอีกแล้ว <laughs> รวยอีกแล้วไม่รู้รวยเท่าไหร่แล้วก็บอกไม่ถูกไงทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ ฮ่าเหนื่อยเหมือนกันนะนะพูดนาน ไปชาร์จแบตก่อน ขับรถไปเที่ยวกัน <laughs> อ่าโอเคค่ะทุกคนนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยว